มนุษย์นั้นนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษมากๆเลยนะครับ พวกเรานั้นมีทั้งสติปัญญาและความรู้ที่สามารถพัฒนาเป็นสิ่งใหม่ๆได้ไม่สิ้นสุด แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่ามนุษย์อย่างพวกเรานั้นถูกเปลี่ยนบทบาทจากสิ่งที่อยู่บนจุดสูงสุดของทุกสิ่ง ให้กลายเป็นเพียงแค่ภาชนะเพื่อให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ยากที่จะจินตนาการได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าจากก้นวอล ในวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งความลับที่น่าสะอิดสะเอียนที่ทาง Vault-Tec เนี่ยได้เก็บซ่อนเอาไว้ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Vault หมายเลข 4 ครับ ก่อนที่มหาสงครามจะอุบัติขึ้นนั้น Vault หมายเลข 4 ได้ถูกโฆษณาในสื่อต่างๆมากมาย โดยได้ดาราดังในขณะนั้นอย่างคูเปอร์โฮวาร์ดมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง Vault-Tec โดย Vault หมายเลข 4 นั้น ได้ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่า พวกเขาจะทำการทดลองเกี่ยวกับผลกระทบทางสารกัมมันตภาพรังสี ที่อาจจะมีผลต่อยีนและ DNA ของมนุษย์ เพื่อหาทางรับมือกับการกลายสภาพหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น โดยโปรเจกต์การทดลองนี้ได้มีการดึงตัวครอบครัวนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น อย่างลอยฮอร์ตันและแคสซันดราฮอร์ตันสองสามีภรรยาที่เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนา DNA เข้ามาช่วยงานในครั้งนี้ โดยครอบครัวฮอร์ตันนั้นได้รับสิทธิพิเศษในการเข้ามาทดลองใช้ชีวิตภายในวอลต์เพื่อให้ผู้คนนั้นมั่นใจว่าวอลต์ที่ทาง Vault-Tec ได้สร้างขึ้นนั้น สามารถเข้าอยู่ได้จริงๆ นอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครกว่า 80 ชีวิต ได้ทำการทดลองอยู่อาศัยในวอลต์แห่งนี้เช่นเดียวกัน โดยพวกเขาเหล่านี้ได้ทำการทดลองการใช้ชีวิตอยู่ภายในวอลต์เป็นเวลาทั้งหมด 5 ปีด้วยกัน เพื่อแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นว่าสังคมของชาวอเมริกันนั้นจะสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่ใต้ดินก็ตาม และเมื่อการจำลองการใช้ชีวิตได้จบลง ลอยฮอร์ตันก็ได้ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็น Overseer ประจำวอลต์หมายเลข 4 ไปในที่สุด หลังจากที่มหาสงครามได้อุบัติขึ้น วอลต์หมายเลข 4 ได้ถูกปิดลงอย่างมิดชิด และได้กลายเป็นหนึ่งในวอลต์อีกกว่า100วอลต์ที่ได้ทำการทดลองภายในวอลต์ของตนเอง โดยวอลต์หมายเลข 4 นั้นได้รับอนุญาตในการทำการทดลองของตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ และนั่นหมายถึงพวกเขาสามารถที่จะนำผู้อยู่อาศัยภายในวอลต์มาทำการทดลองได้ด้วยนั่นเอง โดยทางนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองหลายรูปแบบกับผู้อยู่อาศัยภายในวอลต์และนอกจากนี้ทางวอลต์หมายเลข 4 ได้มีการล่อลวงคนจากแดนร้างเข้ามาภายในวอลต์เพื่อทำการทดลองอีกด้วย โดยสิ่งที่พวกเขาได้ทำการทดลองอยู่นั้น คือการสร้างสายพันธุ์ผสมที่มีความสามารถในการต้านทานสารกัมมันตภาพรังสี ที่กระจัดกระจายอยู่บนแดนร้าง และนอกจากนี้ยังมีการทดลองการกลายพันธุ์อีกด้วย และในท้ายที่สุด พวกเขาก็สามารถทำการเพาะพันธุ์ตัวทดลองตัวแรกออกมาได้สำเร็จ โดยชื่อของตัวทดลองนั้นนั่นก็คือ Goopers นั่นเองครับ กูเปอร์ส เป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำที่เกิดจากการนำ DNA ของมนุษย์มาผสมเข้ากับ DNA ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ รูปร่างของกูเปอร์สนั้น โดยภายนอกจะมีความคล้ายคลึงกับตัวแอ็กโซลอเติลที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าทางนักวิจัยได้ทำการนำยีนของเจ้าแอ็กโซลอเติลมาทำการผสมกับมนุษย์เพื่อให้กำเนิดสัตว์ประหลาดตัวนี้ขึ้นมา และด้วยการที่เจ้ากูเปอร์นั้นเกิดจากการผสมกันของ DNA ของคนและสัตว์ทำให้ตัวของมันมีลักษณะบางส่วนที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดวงตาของมันที่มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ ภายในปากของมันที่ปกติแล้วควรจะเป็นฟันที่ใช้สำหรับการบดอาหาร แต่กลับกลายเป็นว่าภายในปากของเจ้ากูเปอร์สนั้นกลับเต็มไปด้วยสิ่งที่ดูเหมือนนิ้วมือของมนุษย์เป็นจำนวนมากอยู่ในปากของมัน ซึ่งทำหน้าที่ในการจับเหยื่อและบดเศษอาหารที่มันกินเข้าไปด้วย นอกจากนี้แขนของเจ้ากูเปอร์นั้นก็มีความคล้ายคลึงกับแขนของมนุษย์เป็นอย่างมาก และพวกมันมักจะชอบอาศัยอยู่ตามบึงน้ำเพื่อดักรอเหยื่อของพวกมัน โดยตัวมันจะจับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำและเฝ้ารอจนได้โอกาส แล้วจึงเข้าจู่โจมเหยื่อของมันด้วยการลากลงไปในน้ำ โดยเหยื่อของพวกมันส่วนมาก ถ้าไม่โดนแรงกัดที่มหาศาลของมันงับจนตาย ก็มักจะขาดอากาศหายใจจากการที่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานแทน แต่เจ้ากูเปอร์นั้นก็นับว่ามีความเจ้าเล่ห์คล้ายคลึงกับมนุษย์มากเลยทีเดียว การกำเนิดของกูเปอร์นั้น ทางนักวิจัยได้ทำการฉีดไข่ของมันเข้าไปในภาชนะที่เป็นมนุษย์เพศหญิง และรอจนกว่าพวกมันจะฟักตัว ตัวของภาชนะที่ถูกฉีดไข่เข้าไปนั้น จะถูกนำมาแช่น้ำเอาไว้ เพื่อรอให้เจ้ากูเปอร์น้อยได้ลืมตาดูโลก แต่ถึงผมจะบอกว่าเหมือนมันน่ารักเนี่ย แต่ถ้าใครที่ได้ดูซีรีส์และได้เห็นฉากนี้เนี่ย ก็น่าจะทราบถึงความหลอนของพวกมันเหล่านี้กันอย่างดีเลยนะครับ โดยเมื่อมันฟักตัวออกมาแล้วเนี่ย พวกมันจะทำการกัดกินผู้ให้กำเนิดของมัน หรือก็คือมนุษย์ที่เป็นภาชนะที่อุ้มท้องของพวกมันมา จนแทบไม่เหลือซาก และอัตราการกำเนิดในการคลอดหนึ่งครั้งนั้น ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเอามากๆ เนื่องจากการคลอดหนึ่งครั้ง จะมีกูเปอร์เกิดใหม่ขั้นต่ำ10 ตัวขึ้นไป และอาจจะมากขึ้น หากว่าตัวอ่อนที่ถูกฉีดเข้าไปนั้น มีความแข็งแรงมากพอ นับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฝันร้ายได้เลยทีเดียว
โทษทีผมไม่ได้เห็น footage นั่นมานานแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกได้ว่าที่นี่เกี่ยวกับอะไร
โดยทางนักวิจัยได้ทำการบันทึกผลการทดลองแต่ละครั้งเอาไว้ เพื่อนำมาวิเคราะห์และต่อยอดในโครงการของพวกเขา แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวทดลองหมายเลข 476 ทำให้ผู้ที่ถูกจับมาทำการทดลองได้ทำการก่อกบฏขึ้น โดยพวกเขาได้ทำการปล่อยกูเปอร์ตัวโตเต็มวัยออกมาจากกรงขัง เพื่อให้ทำลายห้องทดลองแห่งนี้ทั้งหมด ลอยฮอทันและแคสซันดราฮอทันที่เป็นนักวิจัยที่รับผิดชอบโครงการนี้ได้พยายามขังตัวเองเอาไว้ในห้อง แต่นั่นก็ไม่มากพอที่จะหยุดเจ้ากูเปอร์ตัวโตเต็มวัยได้ ทำให้ทั้งสองถูกเขมือบทั้งเป็น และเป็นการจบการทดลองนรกนี้ลง และเจ้ากูเปอร์ตัวนั้นก็ได้หนีออกไปทางท่อระบายน้ำและหลุดขึ้นไปยังแหล่งน้ำที่อยู่ในแดนร้าง หรือที่เราได้เห็นมันโผล่ที่บึงน้ำในซีรีส์นั่นเองครับ หลังจากเหตุการณ์ที่กูเปอร์ได้หลุดออกมาได้จบลง เหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในวอลหมายเลข 4 ได้ทำการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของพวกเขาอีกครั้ง โดยในครั้งนี้พวกเขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า พวกเขาจะทำการใช้วอลแห่งนี้เป็นที่ที่เอาไว้ช่วยผู้เหลือผู้คนจากแดนร้าง โดยทำการรับพวกเขาเข้ามาอยู่ร่วมกัน รวมไปถึงมีการจัดตั้งระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย และได้ทำการกำหนดกฎและข้อบังคับขึ้น แต่ที่นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การร่างนโยบายให้มีการรับผู้คนที่อยู่บนแดนร้างเข้ามาเป็นสมาชิกภายในวอลด้วย โดยพวกเขาเหล่านี้จะถูกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในประชากรของวอลหมายเลข 4 โดยชอบธรรม ถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมาจากโลกเบื้องบนก็ตาม และนอกจากนี้เหล่าตัวทดลองที่ถูกทดลองเอาไว้ก่อนหน้านี้ จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จนกว่าทางวอลจะหาทางช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากในขณะนี้ยังไม่มีวิธีใดในการนำตัวอ่อนของเจ้ากูเปอร์สออกจากร่างกายของพวกเขาเหล่านี้ ทางวอลจึงได้ตัดสินใจทำการแช่แข็งเหล่าตัวทดลองผู้น่าสงสารเหล่านี้เอาไว้ และนำไปไว้ที่ชั้น 12 จนกว่าจะสามารถหาทางนำตัวอ่อนของกูเปอร์สออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยทางวอลจะมีการจัดเวรยามเพื่อคอยดูแลผู้คนเหล่านี้อย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาเหล่านี้จะอยู่รอดปลอดภัย และปราศจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจากคนนอกหรือจากเจ้าตัวปัญหาอย่างกูเปอร์สนั่นเอง วอลหมายเลข 4 นั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากผู้ที่อยู่อาศัยเก่า อีกทั้งยังมีกลุ่มของผู้คนที่มาจากแดนร้าง ที่ได้อาสาในการออกไปหาเสบียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยา อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อนำมาให้กับคนภายในวอลได้ใช้งาน และด้วยความเสียหายทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวทดลองทำให้พวกเขามีรูปร่างและหน้าตาที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น มีจมูกงอกออกมากลางหน้าผาก มือที่มีลักษณะคล้ายกับครีบของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครีบสำหรับหายใจของปลาที่ปรากฏอยู่บนใบหน้า หรือแม้กระทั่งดวงตาของพวกเขาที่เกิดการเรืองแสงสีฟ้าออกมา ล้วนแล้วแต่เป็นผลกระทบจากการกลายพันธุ์ที่ลอยฮอลตันได้ทำเอาไว้ทั้งสิ้น แต่ผู้คนภายในวอลก็เข้าใจและน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ และก็ดำเนินการใช้ชีวิตกันต่อไป วอลหมายเลข 4 ยังคงรักษากฎและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เรียกได้ว่าพวกเขาเหล่านี้พยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนจากโลกภายนอกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และด้วยเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ณเชดี้แซนที่เป็นเมืองหลวงของ NCR ทางวอลหมายเลข 4 ได้ทำการเปิดรับผู้ลี้ภัยเหล่านั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา แต่ก็ต้องยอมรับกันว่าในช่วงแรกนั้นเหล่าผู้ลี้ภัยก็ไม่ได้เปิดใจยอมรับชาวประชากรภายในวอลเท่าไหร่นัก เนื่องจากรูปร่างทางพันธุกรรมของพวกเขาที่ดูแตกต่างออกไปจากคนทั่วไป จึงทำให้ผู้ลี้ภัยเกิดความไม่ไว้วางใจอยู่ในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากการปรับความเข้าใจกัน ผู้ลี้ภัยจากเชดี้แซนก็ได้ยอมรับเกี่ยวกับตัวตนของเหล่าประชากรภายในวอลหมายเลข 4 ในท้ายที่สุด ด้วยการสูญเสียอันใหญ่หลวงของชาวเชดี้แซน ทางผู้ลี้ภัยจะได้มีการจัดตั้งคลาสเรียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเชดี้แซนและ NCR เพื่อย้ำเตือนและเป็นกรณีศึกษา เพื่อให้พวกเขาสามารถรักษาความทรงจำที่มีให้กับบ้านเกิดของพวกเขาเหล่านั้นได้ และนอกจากนี้ทางผู้ลี้ภัยยังได้มีการจัดพิธีกรรมทางศาสนาของพวกเขาเป็นประจำ แต่ผู้อยู่อาศัยภายในวอลดั้งเดิมนั้นมองว่า พิธีกรรมต่างๆ เหล่านี้นั้น มันดูป่าเถื่อนเกินไปสำหรับพวกเขา จึงทำให้สมาชิกดั้งเดิมไม่ทำการเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ โดยพิธีกรรมนี้จะถูกนำโดยตัวแทนผู้ลี้ภัยอย่างเบอร์ดี้ ที่จะเป็นตัวแทนในการกล่าวนำในพิธีการของพวกเขา โดยภายในพื้นที่พิธีกรรมนั้น จะเต็มไปด้วยของใช้จากผู้เสียชีวิตที่ทางผู้ลี้ภัยสามารถรวบรวมมาได้ รูปภาพของประธานาธิบดีของพวกเขาในขณะนั้นอย่างแอรอนคิมเบลตั้งอยู่ณใจกลางพิธี และมีการเปลื้องผ้า <coughs> และทำการนำขี้เถ้าจากผู้เสียชีวิต ผสมเข้ากับเลือดของผู้ลี้ภัยทำการมาป้ายที่ตัวของพวกเขา หรือถ้าอาการหนักมากๆเนี่ย บางคนก็ถึงขนาดยกซดเลยก็มีนะครับ และนอกจากนี้ยังมีการบูชามารดาแห่งเพลิง หรือชื่อที่เรารู้จักกันในซีรีส์นั่นก็คือลีโมเดเวอร์ ผู้บัญชาการของ NCR ผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นหนังแสงแห่งอนาคต ที่พวกเขาเชื่อว่าจะมาพาพวกเขาให้หลุดพ้นจากยุคมืดที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าจากก้นวอลในตอนที่ 9 นะครับ ก็เดินทางกันมาไกลมากๆเลยสำหรับ ช่วงรายการนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังให้ความสนใจแล้วก็ยังคงเฝ้ารอในช่วงรายการของเรื่องเล่าจากก้นวอลอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆวอล4เนี่ยเป็นวอลที่ผมค่อนข้างที่แอบสนใจนะครับ มีความแอบสนใจตั้งแต่ที่เห็นในซีรีส์ครั้งแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการทดลองมันค่อนข้างเดือดดีนะครับ <laughs> แล้วก็พอได้ไปอ่านข้อมูลเนี่ยก็รู้สึกเดือดขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับท่านคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับวอล4มีอะไรอยากจะพูดคุยกันไหมนะครับ หรือว่ามีฉากอะไรในซีรีส์ในของวอล4เนี่ยที่ยังตราตรึงใจจนถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆหรือว่าไลฟ์ใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผมกันมาได้ผ่านทางการสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น หรือว่าจะทำการ donate ผ่านทาง TipMe Super Chat หรือว่า Super Thanks อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนายนุก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ